แรงบันดาลใจที่ให้ผมเข้ามาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนก็คือว่า มันเป็นชุมชนที่ผมอาศัยอยู่ด้วยครับแล้วก็เห็นว่าปริมาณขยะที่เขาทิ้งในแต่ละวันไม่ได้ผ่านการแยกนะครับก็เลยคิดกับกลุ่มเพื่อนๆตั้งกลุ่มกันขึ้นมาว่า เรา มาทำเกี่ยวกับ เรามาช่วยกันรณรงค์ลดขยะในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ดีไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อลดปริมาณขยะ เพื่อให้ชาวบ้านของเรามี ชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็มีปริมาณขยะลดลงจากฝีมือของพวกเขาเองอย่างเงี้ยครับ ถามว่าความคาดหวังคือ ตอนแรกก็ คาดหวังว่า เราจะลดปริมาณขยะ ลงได้เยอะ พอสมควร แต่ถามว่าปริมาณขยะที่เรา ทำดำเนินการไปแล้วเนี่ยครับ ลดมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ได้ตามที่เรา คาดหวังไว้เท่าไหร่แต่ก็เป็นที่น่าพอใจครับแต่ว่าเรื่องความร่วมมือตอนแรกเลยเราคาดหวังไว้ว่า เราคิดไว้ว่า ชาวบ้านคงจะให้ความร่วมมือกับเราน้อยแต่ว่าพอเริ่มลงพื้นที่จริงๆให้ความรู้กับชาวบ้านจริงๆอย่างเงี้ยครับเขาก็ได้รับ ความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีถึงขั้นดีมากเลยครับ ตรงนี้คือที่ชาวบ้าน แยกขยะไว้ให้เรานะครับตอนที่เริ่มโครงการแรกๆเลยก่อนที่เราจะปรับปรุงโครงการคือตอนแรกเราจะเก็บขยะพวกนี้ไป ขายให้ชาวบ้านจะได้อีกราคาหนึ่งนะครับแต่พอฤดูมันเปลี่ยนเราก็ให้ชาวบ้านเขาเก็บแล้วก็ขายเองครับโดยแยกให้ทุกครั้งที่เขาทิ้งขยะอยู่แล้วครับ
พูดถึงอุปสรรคในการทำงานนะคะ ก็ทุกหน่วยงานนะคะ ก็อาจจะมีอุปสรรคค่ะ ก็คือสำหรับ กลุ่มเยาวชนของเราก็มีอุปสรรค อย่างเช่นว่า บางคนอยู่บ้านไกล เราอยู่บ้านไกลกันอย่างเงี้ยก็แกนนำอาจจะไม่ครบ การทำข้อมูลอะไรต่างๆ ก็เลยแบบขาดหายไปบ้างเป็นบางช่วงนะคะ แต่ก็ดำเนินการผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ถามว่าสิ่งที่ได้รับนะคะ ก็คือว่า 1 เราก็ฝึกการทำงานกันเป็นกลุ่มกันเป็นทีมอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ช่วยฝึก ความเป็นวินัยให้เรามีความตรงต่อเวลา ให้เราแบบว่าประสานงานรู้จักการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆได้ค่ะ
ที่เรามาทำเนี่ยครับมันเป็น จิตสำนึกของเราเองแล้วก็ มันพื้นที่ที่เราทำอยู่มันไม่ได้ไกลจากตัวเราเลยอย่างเงี้ยเพราะ เราจะบอกว่าพื้นที่ที่เราทำเนี่ยมันก็อยู่ในพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ครับเราก็อยากให้เขาแบบมาร่วมโครงการเราบ้างหรืออาจจะตั้งกลุ่มใหม่เพื่อช่วยดูแลรักษาในสิ่งแวดล้อมบ้าง
แหล่งพาหะนำโรค เกิดจากการกองขยะบนพื้น ทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ของหนู และแมลงวัน เป็นต้น ซึ่งเป็นพาหะนำโรคติดต่อ ทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน